นี้เสาร์ที่ 27 นะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งที่เรามาร่วมปั่นจักรยานทริป ของกลุ่มลุงโทนะครับ วันนี้เราจะปั่นจาก กรุงเทพไป อยุธยานะครับ ไปกับประมาณ100 กว่ากิโล มากันประมาณเกือบ100 คันได้นะครับ ก็ จุดหมายของเราวันนี้ปั่นชิวๆครับ ความเร็วไม่เกิน 25 นะฮะก็ร่วมสนุกกันนะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรจะอัพเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คุณนกนะครับทีมงานเก่งมากนักปั่นสาว นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ
ข้างหน้าคนเยอะค่ะ
เป็นแถวนะ เดี๋ยวตามไปดูครับ
ไปถ่ายกับสมาย
ผมก็ว่าปั่นกับกลุ่มสมายนะครับ เดี๋ยวผมจะจี้ไปนิดนึง นี่นะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคก่อนนะครับ